แน๊กชาลีแยกทางอดีตผู้จัดการเพราะเงิน ล่าสุดออกมาแจงปมแตกหักกับอดีตผู้จัดการ เผยสาเหตุมีปัญหาเรื่องเงิน ออกมาเคลียร์ปมปัญหากับอดีตผู้จัดการแล้วสำหรับแน๊กชาลีไตรรัตน์โดยล่าสุดในช่อง TikTok แน๊กชาลีได้โพสต์ภาพข้อความชี้แจงบอก 2/1/2025 เนื่องจากมีนักข่าวโทรมาถามข้อมูลเกี่ยวกับผมและอดีตผู้จัดการเป็นจำนวนมาก ผมและอดีตผู้จัดการไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้ว เนื่องจากเรามีปัญหากันเรื่องเงิน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เขารีบจัดการเงินคืนผมในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่อดีตผู้จัดการจะขอให้ทางผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่องานเป็นระยะเวลาเกือบ1 เดือน เหตุผลที่เขาแจ้งเนื่องจากเขายังต้องทำงานในวงการนี้อยู่ ไม่อยากให้มีปัญหา และจะได้ลดการตอบคำถามในช่วงแรกๆ หากข้อความข้างต้นนี้เป็นข้อความเท็จ สามารถออกมาอธิบายหรือนำหลักฐานมาโต้แย้งผมได้เลยนะครับ ถึงท่านผู้อ่านโพสต์นี้ทุกท่าน นี่คือคำเตือนจากผม อย่าไปพิมพ์ด่าใครนะครับ เพราะคุณอาจโดนฟ้องได้ ขอบคุณครับ พร้อมลงชื่อชาลี และในแคปชั่นแน๊กชาลีก็ยังได้เขียนข้อความกำกับเอาไว้ว่า ผมก็คนเหี้ยคนหนึ่งครับ ขอโทษครับแม่ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางชาวเน็ต FC แฟนคลับค่ะต่างแห่คอมเมนต์กันล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ